Paula Lifestyle in Australia สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำเมนูบ้านๆอาหารอีสานนะคะพอลล่าจะมาทำเมนูแกงหน่อไม้กระป๋องค่ะทุกคน มีวัตถุดิบอะไรบ้างก็เท่าที่มีนะคะ ก็จะมีบวบเนาะซุกินี่ แล้วก็มีเห็ดบด เห็ดนางรม เห็ดนางรมน้อยนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้กระป๋องนะคะ ของตราอร่อยดีนะคะ น้ำใบยะนางค่ะนะคะ มีข้าวโพดอ่อนค่ะกระป๋องนะคะ แล้วก็มีลูกอะไรไม่รู้เนี่ย พอลล่าจะลองผ่าดูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นฟักทองเพื่อนบ้านให้มานะคะ พอลล่าก็จะมาแกงแบบบ้านๆนะคะ ก็มีพริกจากสวนหลังบ้านกับใบพริกนะคะ แกงตามวัสดุที่มีนะทุกคนค่ะ พอลล่าชอบแกงหน่อไม้อยู่แล้วนะคะ เคยตอนเป็นเด็กกินแกงหน่อไม้เกือบทุกวันเนาะ ก็เลยชอบค่ะนะคะ ก็มาเพอแพรมาจัดเตรียมเครื่องก่อนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาแกงให้ดูนะคะ พอลล่าว่าลูกเนี้ยคงไม่น่าอร่อยนะคะ พอลล่าไม่เคยทานเนื้อเขายังไงไม่รู้นะคะ พอลล่าคงไม่ใส่นะคะทุกคนค่ะนะคะ แต่มันก็สวยงามเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ผ่าดูแล้วพอลล่าไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ บวบอ่อนๆ ดูเห็ดค่ะทุกคน เป็นกระจุกหนึ่งเนาะ พอลล่าก็จะมาตัดตีนเขาออกเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้เห็ดเลยค่ะ ก็จะมาหั่นข้าวโพดหั่นครึ่งนะคะ พอลล่าจะแกงเป็นหน่อ <laughs> เป็นพวงนะคะ ค่ะ หน่อไม้พอลล่าก็หั่นเสร็จ ข้าวโพด บวบ เห็ดนะคะ พริกนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก่อนอื่นก็ไปตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำใบยะนางก่อนนะคะ แล้วก็มาตำข้าวเบือนะคะ ตั้งหม้อก็ใส่น้ำใบยะนางเลยนะคะ อันนี้ผสมน้ำเลยนะคะ น้ำก็จะดำมากเลยค่ะ ตอนนี้หม้อเดือดนะ พอลล่าก็จะมีใส่ปีกไก่สับเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อความนัวความอร่อยของพอลล่านะคะ ก็ใส่ไก่ลงไปก่อนเลยค่ะ ให้ไก่สุกนะคะ แม่น้ำใบยะนางยี่ห้อนี้ดำมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ ตอนนี้หม้อก็เดือดเลยเนาะ ก็ใส่รวมกันเลย ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ใส่ผัก ใส่หน่อไม้ ใส่ข้าวโพดอ่อน บวบ เห็ด รวมกันครั้งเดียวเลยค่ะนะคะ เห็ดอ่อนๆน่าทานมากเลย พริกลงไปเลยค่ะ พริกเป็นเม็ดเลยเนาะ คนให้เข้ากันเนาะ น้ำไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวน้ำเห็ดน้ำผักออกเขาก็จะเยอะเองเนาะ แกงหม้อใหญ่เลยค่ะ ปิดฝาให้ผักสุกขึ้นมาปรุงรสนะคะ ใส่เครื่องแกงนะคะ แล้วก็จะใส่ข้าวเบือนะ เครื่องแกงลงไปเลยนะคะ พอล่าไม่ใส่ชะอมนะคะ ชะอมก็มีขายนะทุกคนนะคะ แต่พอล่าไม่ซื้อ มันกลิ่นมันแรง พอล่าไม่เคยทานนานแล้วกลิ่นมันปวดหัวค่ะ ก็ทำแบบตัวเองทานได้นะคะ สตอชะอมอย่างเงี้ยพอล่าทานแล้วรู้สึกถูกกลิ่นแล้วมันปวดหัวค่ะ เห็นเพื่อนกินก็น่าอร่อยนะ แต่เรา <laughs> ไม่ถูกกันเท่าไหร่ <laughs> ถ้ากินบ่อยๆก็โอเคเนาะ นานๆจะกินทีอย่างนี้มันก็ร่างกายเราคงไม่ชินกลิ่นเนาะ ดูสิทุกคน ขนาดไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ น้ำผักออกก็น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้ข้าวเบือสุกเดี๋ยวค่อยมาปรุงรสนะคะ พอล่าก็จะปรุงด้วยปลาร้าสองสูตรนะของคุณหม่ำนะคะ เพิ่งทดลองใช้นะคะ เพิ่งเห็นนะคะของคุณหม่ำนะคะ ใช้แต่ของคุณไม้เนาะ อันนี้ของคุณหม่ำบ้างนะคะ ใส่2ช้อนตัวนี้นะคะ จะใช้2สูตร ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เพราะชิมปลาร้าแล้วนัวมากเลยนะคะ สูตรแรกของคุณหม่ำเนาะ สูตรที่2ก็ของคุณแม่ประนอมนะคะ 2เหมือนกันนะคะ 2สูตรเอาอยู่ค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เกลือแล้วก็ตำในเครื่องแกงเลยเนาะ ได้กินแบบนี้ก็สวรรค์บ้านนาเลยเนาะ อยู่เมืองนอกก็มีกินค่ะนะคะ แต่อาจจะผักอาจจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่เนาะ แต่ก็สวรรค์เลยค่ะ ได้กินแบบนี้ของคนชอบเนาะ เหมือนพอร่านี่ค่ะ โอ้โห กินปลาร้าออกเลย หอมหวนเลยวันนี้อากาศยิ่งร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวข้างบ้านเขาบอกว่าพอร่าทำอะไร <laughs> ไม่มีใครบ่นหรอกค่ะนะคะ ตามด้วยใบพริกนะคะ ใส่ใบพริกนี่จะอร่อยนะคะทุกคน ใบพริกเอามาแกงอ่อมก็อร่อยนะคะ ลงไปเลยค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ นัวนัวค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ดูสิ น่าทานมากเลยค่ะ พอลล่าก็คงเสิร์ฟคาหม้อนะคะทุกคนค่ะ ดูสิ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ แกงหน่อไม้ร้อนๆนะคะ แกงหน่อไม้ง่ายๆ สไตล์พอลล่าทุกคนค่ะนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ หม้อเบ้อเร่อเลยเนี่ย ทานกี่วันถึงจะหมดเนี่ย เพื่อนที่ทำงานก็บอกว่าแกงหน่อไม้แม่กินหน่อยพี่พอลล่า ซั่น คนบ้านเราเนาะ เราก็ไม่กล้าไปให้เขา กลัวเขากินไม่ได้ <laughs> นะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ มากินแกงหน่อไม้กับพอลล่านะคะ ขอทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย